ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
พลังโจมตีน่าสะพรึงมากมายพุ่งลงมาจากท้องฟ้าอีกระลอก จากนั้นก็ซัดเข้าที่ร่างปีศาจพิษสามเสียนอย่างไร้ปราณี เสียงอู้อี้ต่ำลึกดังขึ้นพร้อมกับน้ำในทะเลสาบระเบิดสร้างคลื่นยักษ์ขนาดร้อยศอก ทว่าปีศาจพิษสามเสียนก็ยังคงดูร้าย แม้จะถูกปิดล้อมทุกทางจากการโจมตีของจอมยุทธพลังงานบ้าดีเดือดพุ่งออกมาขณะที่งูน้ำนับสิบตัวเกาะตัวรอบร่างก่อนจะเลื้อยออกไป ทันใดนั้นจอมยุทธกลุ่มหนึ่งที่ถูกโจมตีก็กระอักเลือดออกมาพร้อมกับถอยหนีอย่างน่าอนาถปีศาจพิษสามเสียนทรงพลังมากหากเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวแม้แต่หลินต้งยังต้องเผชิญกับความขมขื่นหากคิดจะเอาชนะให้ได้ แต่สถานการณ์ตอนนี้มีเหล่าจอมยุทธที่มีประสบการณ์โชกโชน นอกจากนี้พวกเขาก็มีพลังที่แข็งแกร่ง ดังนั้นปีศาจพิษสามเสียนจึงเริ่มแสดงสัญญาณอ่อนล้าเมื่อเผชิญหน้ากับการต่อสู้ยืดเยื้อ สัญญาณนี้เหมือนยาชูกำลังให้กับทุกคนอย่างไม่ต้องสงสัย ทันใดนั้นการโจมตีราวพายุก็ทวีความบ้าคลั่งมากขึ้น ปีศาจพิษสามเสียนเกิดอาการหงุดหงิดมากขึ้นกับสถานการณ์นี้ แต่มันก็เป็นสัตว์อสูรที่มีสติปัญญาแหลมคม ดวงตาสีแดงกำแมงส่องประกายครู่หนึ่ง ก่อนที่ร่างใหญ่โตจะจมหายไปพริบตา ในที่สุดก็ดำดิ่งลงไปในผืนทะเลสาบที่เหมือนไร้ก้น ทำตัวราวกับจะยอมแพ้แล้วจอมยุทธจำนวนมากลอยตัวอยู่บนอากาศ พากันพ่นลมหายใจออกมาเมื่อจ้องมองปีศาจพิษสามเสียนถูกตีจนถอยร่นลงไปในทะเลสาบขณะที่แววตาปีติกระจายออกมาดูเหมือนว่าพลังจากกลุ่มขนาดใหญ่จะยิ่งใหญ่น่าดูชม ไม่อย่างนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะบีบให้ปีศาจพิษสามเสียนล่าถอยไปได้ในวันนี้ ถอยหนีง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ หลินต้งมองผิวทะเลสาบที่กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ดวงตาไม่ปรากฏความยินดีแต่เขากลับขมวดคิ้ว ปีศาจพิษสามเสียนนี้มีพลังโจมตีที่ยิ่งใหญ่อย่างเห็นได้ชัดการล่าถอยไปแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าหวาดกลัวพวกเขาแต่ดูเหมือนว่ากำลังถอยไปตั้งหลักชั่วคราวมากกว่า เจ้าเล่ห์จริงๆมันคงวางแผนให้คนที่นี่ต่อสู้กันเองเพื่อชิงผลหัวใจอาถรรพ์ก่อนจะชุบมือเปิดไปกูเยียนให้ความเห็นด้วยเสียงต่ำปีศาจพิษสามเสียนรู้ดีว่าคงสู้ได้ไม่นานในสถานการณ์นี้ มิหนำซ้ำคนเหล่านี้ก็ไม่ได้สมัครสมานสามัคคีกันแท้จริงภายใต้แรงดึงดูดของผลหัวใจอาถรรพ์ความร่วมมือก็จะพังทลายลงอย่างรวดเร็วตอนนั้นคนที่นี่ก็จะเริ่มลงมือฆ่ากันเองโดยไม่ต้องมีมันมาขวาง ดูเหมือนว่าคนที่นี่ก็รู้ตรรกะนี้แต่ก็ไม่มีใครห้ามได้ หลินต้งงบยักหน้าดวงตากวาดไปทั่วผืนฟ้าจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปทีละเล็กละน้อย ประกายแสงวูบขึ้นในดวงตาของใครหลายคน คนที่สู้เคียงข้างกันเริ่มแสดงสัญญาณทิ้งระยะห่างอย่างระแวดระวัง พรึบพรึบขณะที่บรรยากาศเริ่มผิดแผกผลหัวใจอาถรรพ์บนเกาะขนาดเล็กก็ถูกสายลมพัดจนเกิดเสียงกึกกักเบาๆผลไม้ทั้งหกส่งประกายเงางามที่ย้ายวน บรรยากาศอึดอัดคงอยู่ไม่นานเมื่อความละโมบก่อตัวในดวงตาของใครหลายคน ครู่ต่อมาร่างนับสิบก็หันกลับพุ่งตรงไปที่เกาะขนาดเล็ก แต่พวกเขาก็เคลื่อนที่ไปได้เพียงเล็กน้อยเมื่อแรงความเย็นที่คมชัดปะทุขึ้นเหนือศีรษะของพวกเขา ทันใดนั้นคนสองคนก็ถูกซัดออกไปพร้อมกับกระอักเลือดออกมาก่อนจะร่วงลงในทะเลสาบบรรยากาศสลายลงอย่างสิ้นเชิง ความสัมพันธ์ชั่วคราวพังลงดวงตาทุกคนเป็นสีแดงกำหอตรงไปพร้อมกัน หลบดวงตาของหลินต้งกล้าวขึ้นเมื่อเห็นพร้อมกับตะโกนเสียงลึกร่างเขาเคลื่อนตัวจังหวะที่เปล่งเสียงดัง ขณะที่คนอื่นๆด้านหลังติดตามเขาไปอย่างรวดเร็ว ดวงตาของพวกเขาจ้องมองความวุ่นวายรอบด้านอย่างระมัดระวัง ตอนนี้ทั่วทั้งท้องฟ้าตกอยู่ในความวุ่นวายอย่างสิ้นเชิง หลายกลุ่มดูคลุ้มคลั่งไปภายใต้แรงดึงดูดของผลหัวใจอาถรรพ์ การโจมตีดุเดือดปล่อยออกมาใส่คนที่ไม่ใช่พรรคพวก ความร่วมมือช่างเปราะบางและน่าขันจนไม่อยากจะกล่าวภายใต้ความย้ายวนของผลหัวใจอาถรรพ์ หลินต้งเคลื่อนไหวว่องไว หลบหลีกการโจมตีน่าสะพรึงมาตลอดทางขณะมุ่งหน้าตรงไปที่เกาะขนาดเล็กแต่กระแสลมรุนแรงสองสายก็เคลื่อนมาจากด้านขวาขณะที่เขาอยู่ห่างจากเกาะไม่ไกลดวงตาของหลินต้งเปลี่ยนเป็นเย็นเยือก เขาหันกลับเหวี่ยงหมัดออกไปซัดกับแรงลมที่กรูเข้ามา จากนั้นก็หันไปมองและเห็นคนสี่คนจ้องมองมาด้วยดวงตาไม่เป็นมิตร ยังไม่ไสหัวไปสักทีเรอะ หลินต้งชำเลืองมองคนทั้งสี่พร้อมกับดวงตาที่ฉายแววเย็นเยือกเข้มข้น นั่นเพราะคนพวกนี้คือกลุ่มโจรสลัดมังกรทมิฬที่ล่อสัตว์อสูรมาทางพวกเขาก่อนหน้านี้ คือเจ๋งนี่หว่ากลุ่มโจรสลัดมังกรทมิฬหัวเราะเสียงประหลาด สีหน้าเปลี่ยนไปหลังจากเห็นหลินต้งทำลายการโจมตีร่วมกันของพวกเขาได้ด้วยหมัดเดียว ดวงตาของหลินต้งเฉยเมยเมื่อจ้องไปที่กลุ่มนี้ ความโหดเหี้ยมวูบไหวผ่านไปพร้อมกับร่างเขาเคลื่อนตัวกลายเป็นภาพซ้อนพุ่งตัวตรงไปข้างหน้าระวังสีหน้าของกลุ่มโจรสลัดเปลี่ยนไปเมื่อเห็นภาพดังกล่าวชัดว่าพวกเขาไม่คิดว่าหลินต้งจะเด็ดขาดขนาดนี้ แต่พวกเขาก็เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ต่อสู้มาโชกโชนคลื่นหยวนมหาศาลพลุ่งพล่านพร้อมกับเหวี่ยงหมัดออกไปคลื่นพลังรวมตัวกันซัดใส่หลินต้งจังใหญ่แสงสีเขียวกระจายออกมาจากร่างของหลินต้ง เขาเหวี่ยงขาออกไปอย่างรวดเร็วลำแสงรวมตัวกันเหนือท่อนขาดูราวกับหางมังกรแรงลมจากขาของหลินต้งสลายอากาศลงทันใดนั้นลูกเตะก็ปะทะกับการโจมตีของโจรสลัดมังกรทมิฬรนหาที่ตาย รอยยิ้มเหี้ยมคลี่บนใบหน้าของโจรสลัดมังกรทมิฬเมื่อเห็นว่าหลินต้องกล้ารับการโจมตีไว้ด้วยตัวคนเดียวแต่รอยยิ้มยังไม่ทันคลี่กว้างพวกเขาก็ตัวแข็งทื่อ นี่เป็นเพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังน่ากลัวที่กวาดออกมาจากจุดปะทะการโจมตีร่วมกันสลายตัวในพริบตา แรงน่ากลัวซัดใส่ร่างทั้งสี่ไม่ยั้งทันใดนั้นสีหน้าของพวกเขาก็ซีดเผือดลงพร้อมกับพ่นเลือดสดออกมาร่างกระเด็นไปข้างหลังอย่างน่าอนาถท่ามกลางสายตาตกตะลึงหลายคู่ก่อนจะพุ่งลงไปในทะเลสาบราวกับลูกปืนใหญ่ ทรงพลังจริงๆแม้ว่าบนท้องฟ้าจะวุ่นวายสายตาบางคนก็ยังฉายแววหวาดกลัวขึ้นมาเมื่อเห็นการโจมตีน่าสะพรึงของหลินต้งพวกเขาเคยเห็นการต่อสู้ของหลินต้งที่เชิงเขาแต่โจรสลัดมังกรทมิฬทั้งสี่เป็นจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผานขั้นเก้าระยะปลายสุดแต่ละคนไม่ได้อ่อนแอไปกว่าลู่เจี้ยนเลยหากพวกเขาร่วมมือกัน ก็สามารถต่อกรได้กับจอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับเซิงเฉวียนแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังกระเด็นออกไปด้วยลูกเตะโดดๆของหลินต้ง สิ่งนี้ทำให้หลายคนเริ่มมองจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นเก้าชื่อหลินต้งอย่างจริงจังมาก ไอ้เวรนี่เว่ยทรงเห็นภาพนี้จากที่ไม่ไกลสีหน้าเขาดิ่งลงแต่จากนั้นก็หัวเราะเสียงเย็นเขาหมุนตัวกลับเร่งรุดไปที่เกาะด้วยความเร็วปานสายฟ้าขณะที่เว่ยทรงกำลังจะพุ่งตัวออกไป รังสีดาบคมกริบก็ฟาดลงมาจากท้องฟ้าบีบให้เขาต้องรีบถอยหนีสีหน้าของเขามืดครึ้มลงเมื่อเงยหน้าขึ้นและเห็นว่ามั่วจ่านกำลังจ้องมองมาด้วยดวงตาเฉยเมยในเมื่อพี่มั่วจ่านมีเวลาข้าจะเล่นด้วยแล้วกัน เว่ยทรงหัวเราะเบาๆเขากำมือแน่นปรากฏหอกยาวขึ้นในมือร่างเคลื่อนออกไปปะทะกับมั่วจ่านการโจมตีที่ไม่มีกักเก็บปล่อยออกมาสกัดมั่วจ่านทันทีความวุ่นวายบนท้องฟ้าดำเนินต่อไป ทว่าใครที่เข้าไปในพื้นที่รัศมีร้อยศอกรอบเกาะเป็นต้องเผชิญกับการโจมตีทุกทิศทาง วิธีนี้จึงไม่มีใครเข้าไปในบริเวณนั้นได้อย่างง่ายดาย ช่างเป็นภาพที่พิลึกนักที่ฮี่ในเมื่อไม่มีใครเข้าถึงผลหัวใจอาถรรพ์ ข้าก็ไม่มีทางเลือกนอกจากคว้าไปเอง เสียงหัวเราะแผ่วเบาแว่วบนอากาศท่ามกลางความวุ่นวาย ทะเลสาบรอบเกาะก็แหวกออกร่างโปร่งแสงร่างหนึ่งพุ่งออกมาด้วยความเร็วปานสายฟ้าตรงไปที่ต้นหัวใจอาถรรพ์ ร่างวิญญาณทิพย์หรือเซียนฝูซือทุกคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อเห็นภาพนี้ดวงตาเบนไปทางกลุ่มของตระกูลเว่ยตอนนี้มือของชายชุดดำกางออกคลื่นจิตทรงพลังปะทุออกจากตัวเขาลุกแล้วลุกเล่าร่างวิญญาณทิพย์ พูดโดยทั่วไปคือสิ่งที่จะสร้างขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้ฝึกพัฒนาขุมพลังจิตจนถึงระดับเซียนฝูซือจากมุมมองหนึ่งก็เป็นสิ่งที่คล้ายกันกับวิญญาณอภิมนุษย์แต่เมื่อเทียบกับวิญญาณอภิมนุษย์แล้ว ร่างนี้ไม่มีตัวตนและแปลกประหลาดกว่ามากร่างวิญญาณทิพย์นี้รวดเร็วนับอึดใจก็ไปถึงต้นหัวใจอาถรรพ์ได้แต่แล้วมุมปากของหลินต้งก็โค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็นเมื่อเห็นร่างวิญญาณทิพย์กำลังจะไปถึง ผิวทะเลสาบโดยรอบเกาะเล็กระเบิดออกลำแสงสีทองพุ่งออกมาด้วยความเร็วสูงสุดวงแหวนสีทองคมกริบพุ่งไปข้างหน้าซัดเข้าที่ร่างวิญญาณทิพย์เต็มแรง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ